สวัสดีค่ะ วันนี้อันจะมาแนะนำครีมบำรุงผิวออร์แกนนะคะ เซตนี้จะมีด้วยกัน 3 ตัวนะคะ มีเซรั่ม night cream และ sleeping mask ค่ะ
มาดูเนื้อครีมและ packaging กันชัดๆนะคะ สวยหรูหราดูแพงมากค่ะ เฉพาะออแกนเซรั่มตัวนี้นะคะ ส่งออกไปขายที่ประเทศอินเดียหลายแสนชิ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลย ตัวนี้คุณภาพระดับส่งออกเลยค่ะ สรรพคุณหลักๆของเจ้าแบรนด์ออแกนตัวนี้นะคะ จะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ด้วยสารสกัดจากกุหลาบอิตาลี เมล็ดขิงญี่ปุ่น และสารสกัดจากส้มแมนดารินนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยลดริ้วรอย ด้วยคอลลาเจนปลาฉลามทะเลน้ำลึก ใครที่มีผิวโทรมมีฝ้า หรือว่ามีผิวที่ดูแก่ก่อนวัยนะคะ ใช้ตัวนี้จะยิ่งขาวและผิวดูเด็กลงแน่นอนค่ะ ราคากล่องละ 590 บาท ใช้ได้ไม่ต่ำกว่า 1 เดือนนะคะ แถมตอนนี้ทางแบรนด์เรามีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ด้วย สาวๆ คนไหนสนใจสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ